สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง OH Life Vlog นะคะ ช่องของโอกับฮิวและก็ทิกินะคะ วันนี้เราก็เก็บงานทำงานค่ะ ยังมี2บ้านนะคะ ที่ต้องดูแลบ้านแรกที่เอคม วันนี้เราก็ไปตัดหญ้ากันนะคะ เราจะต้องส่งมอบบ้านวันที่ 19 สิงหานี้ค่ะ บ้านที่2ก็ต้องมาตัดหญ้าเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องโรยยาฆ่าวัชพืชค่ะ มีวัชพืชขึ้นแซมหญ้าเต็มเลย เสร็จแล้วเราก็ออกไปเดินเล่นกันค่ะ ที่เดินที่แรกใกล้ๆบ้านนะคะ พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าเพื่อนๆจะชอบเหมือนกับโอกับฮิวไหมนะคะ Keep fish disease out if you canoe or fish and your equipment had been baby look.
What?
It flashing นะ It's flashing. The light white balance is flashing. This is camera. It's not good แล้ว baby. I need a new camera. I need a new phone.
Nice.
Right, go on นั้น
Thanks for the good news.
เนี่ยค่ะ เดินลงมาก็จะเป็นถึงเวิ้งน้ำนะคะ แม่น้ำทาม ดูเพื่อนๆมีรังนกด้วย ดูรังนก โอ้ยไม่ใช่ นี่มันหมวกคน <laughs> หอย นึกว่ารังนก สายตาสั้นไง เดินขึ้นมา เราก็มาเจอบ้านแมนชั่นบ้านหลังนี้ค่ะเพื่อนๆฮิวเดินไปสำรวจนะคะ ส่วนโอรู้อยู่แล้ว เดี๋ยวต้องเดินออกทางนี้แน่นอน <laughs> โอก็เลยไม่ไป ปรากฏว่ามันมีทาง Public Footpath เดินไปต่อได้ ไป shall we go?
Yeah. You want to photograph a picture? That's
River Tide Trail.
Yes.
โอเดินไปจนสุดทางนั้นนะคะ ปรากฏว่ามันเป็นทางเดินในป่าค่ะ โอไม่ชอบ โอกลัวผี คือเดินในป่ามืดๆ โอก็เลยไม่เอาดีกว่า ถอยหลังกลับ เราก็เดินเลียบทางแม่น้ำกลับบ้านค่ะ กลับบ้านไปทำงานต่อ นี่คือตู้อีเกียนะคะ เราถอดส่วนประกอบเพื่อที่จะย้ายไปอยู่อีกห้องนึง ตาเอ <laughs> มานอนให้กำลังใจหมามีแต่ดีย้ายตู้เสื้อผ้าใช่ไหมลูก เอ๊ะ หอย เห็นกองเสื้อผ้าไม่ได้เลยต้องมานอนเลยเนี่ยทิกิเนี่ย นี่นะคะ เราย้าย2ตู้มาไว้ในห้องเดียวกัน แล้วก็เราก็ซื้อตู้เพิ่มไปไว้ห้องนู้นค่ะเพื่อนๆ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนแขกนะคะ ไม่ใช่ห้องนอนโอกับฮิว ห้องนอนให้แขกนอนค่ะใช่ไหมลูกทิกิ ทิกิ ตึงตึงตึง มาแล้ว คนขนของมาแล้ว เฮ้ย
Put the cat in the back there.
ไป come on
Lock her away.
come on come on come on บูบู บูบู come on come on ขังนางงามก่อน come on come on เร็วเร็ว เร็วเร็วบูบู ไปเปล่าไปเที่ยวเปล่าวันนี้เปิดประตูให้เที่ยวแล้วเร็ว come on ทิกิ come on ไปเลยไม่ต้องมาทำตัวอยากจะสอดรู้สอดเห็นเลยไปอยู่นี่นะ
Desk is going in here.
Problemo. Against the wall by now.
Yeah.
Might have to have no headboard on it.
Caught on the bottom on the. There you go.
นี่นะคะ ชาที่เตรียมไว้ให้คนที่เข้าขนของ มีชากับเค้ก มีนมมีน้ำตาล ซึ่งปกติเราไม่กิน <laughs> เรากินแต่ชา
You want Guan Yin down here, right?
นี่นะคะเจ้าแม่กวนอิม มาถึงปลอดภัย ไม่มีความเสียหายอะไร และนี่ก็เป็นแท็กนะคะ แท็กใบอนุญาตของกรมศิลปากรค่ะเพื่อนๆ พอโอเอานำเข้ามาในอังกฤษก็จะได้ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ เพราะว่า ไม่ใช่ งานศิลปะที่ห้ามนำออกจากประเทศค่ะ คนขนของทำเวลาได้ดีมากค่ะ เสร็จภายใน2ชั่วโมง โอกับฮิวก็เลยเสียตังค์ไม่เยอะ <laughs> เสร็จแล้วก็ปล่อยนางงามออกมาตรวจงานได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่ Vlog ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย